นี่บ้านนอกอย่างเรา ยังมีการสับหยวกอยู่ นี่เป็นไงอ่ะ สับให้พี่หมู แล้วก็พี่เป็ด นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไง ไก่ก็เยอะนะ หยวก หยวกหมู นี่ เป็นไงล่ะ นี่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  นี่อันนี้ก็มี อันนี้ยังไม่ได้สับ อันนี้หั่น เป็นแว่นๆ ส่วนอันนู้น สับ ให้หมูกิน